ประเทศไทยมีผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี กระจายอยู่ทั่วประเทศ นับว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว เป็นหน่วยงานหลักที่มีบทบาทหน้าที่ และภารกิจในการช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของประเทศในด้านต่างๆ มุ่งมั่นผลักดัน และเพิ่มศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทย ให้สามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและระดับสากล และหนึ่งในกลไกสำคัญที่ สสว ดำเนินการมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือโครงการ เอส เอ็ม อี National Awards รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Sustainability Digital Global Empowering เอส เอ็ม อี for the Future โดยจะมอบรางวัลให้กับ เอ็ม เอส เอ็ม อี จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ กิจการ โดยมีประเภทรางวัลแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลัก ได้แก่ รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติ จะมอบให้กับสุดยอดผู้ประกอบการระดับชาติจำนวน สี่สิบ รางวัล และรางวัลพิเศษตามการขับเคลื่อนและผลักดันเศรษฐกิจของประเทศ ภายใต้แนวคิด Sustainability Digital Global Empowering เอส เอ็ม อี for the Future โครงการนี้ไม่ได้เป็นแค่เวทีการแข่งขัน แต่เป็นกระบวนการพัฒนาที่เริ่มต้นตั้งแต่การตรวจสุขภาพธุรกิจ วางแผนพัฒนาองค์กรเสริมองค์ความรู้ พร้อมพาเยี่ยมชมธุรกิจต้นแบบ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้ผู้ประกอบการ เอ็ม เอส เอ็ม อี ตื่นตัวและตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของธุรกิจ ให้มีความเติบโตและเข้มแข็ง สามารถแข่งขันได้ทั้งระดับประเทศและระดับสากล โดยการพิจารณารางวัลจะนำแนวทางของเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award ที คิว เอ มาปรับใช้ เพื่อมอบรางวัลให้กับกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีประสิทธิภาพและมีความสามารถในการบริหารจัดการอย่างมีมาตรฐาน มีการบริหารจัดการดีเยี่ยม และพร้อมเติบโตอย่างยั่งยืน ผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลไม่เพียงได้รับเกียรติยศ แต่ยังได้รับโอกาสในการต่อยอดธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ การหาตลาดส่งออก และการศึกษาดูงานในต่างแดน ด้วยการเปิดกว้างครอบคลุม เอ็ม เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ ทั้งขนาดกลางและขนาดย่อม ยี่สิบสี่ กลุ่มธุรกิจ ทั้งกลุ่มภาคการผลิต ภาคบริการ ภาคการค้าส่งหรือค้าปลีก และภาคธุรกิจเกษตร โครงการนี้จึงเป็นพลังผลักดันให้ เอส เอ็ม อี ไทย ยกระดับสู่มาตรฐานสากล และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศ เอ็ม เอส เอ็ม อี National Awards รางวัลแห่งความมุ่งมั่น พัฒนา และยั่งยืน เพราะ เอส เอ็ม อี คือรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง